สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับตาชาพาซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมทุ่งนากันนะครับ วันนี้จะมาทดลองนะครับทดลองฉีด ฉีดพ่นนะครับ ฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกผสมทุ่งเศรษฐีนะครับสูตรยี่ห้าห้าห้านะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับเป็น เอาไว้เป็น สารจับใบนะครับ ครับปริมาณที่ใช้ก็ทด ทดลองใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็ลอง ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ประมาณ ตามข้อมูลนี่เขาว่าประมาณ ห้าถึง สิบกรัมนะครับแต่นี่หนึ่งช้อนโต๊ะก็ประมาณ ประมาณ สิบห้ากรัมนะครับ ก็ คนในน้ำก่อนนะครับ ก็คือละลายน้ำได้ดีมากนะครับ ตัวนี้เป็น สารนะครับ ผงดำฮิวมิกนะครับ ผงดำฮิวมิกจะช่วย ฟื้นฟูสภาพดินนะครับ ปรับปรุงดินนะครับเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ ดีนะครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็เติม เติมน้ำให้เต็มนะครับ ครับต่อไปเราก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ก็ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะครับ ก็กะกะเอานะครับ ตามข้อมูลก็เขาให้ใช้ประมาณห้าสิบกรัมนะครับห้าสิบกรัม ก็คนให้เข้ากันนะครับ ก็จะออกเป็นสีเขียวๆนะครับ ละลายน้ำได้ดีเหมือนกันนะครับ จะออกเย็นๆนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดนี่จะออก เย็นๆ แล้วก็ ครับละลายละลายน้ำได้ดีมากนะครับ ครับต่อไปก็ใส่สารจับใบนะครับ อ่าเป็นน้ำยาล้างจานนะครับก็กะกะเอานะครับประมาณ ก็ ประมาณสามสิบซีซีนะครับ ก็คนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะออกเป็นฟองๆหน่อยนะครับ ครับก็ทำการฉีดพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดูนะครับว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ก็ สภาพ ข้าวก็ออกจะเหลืองๆหน่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามชมกันดูนะครับว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ว่า ต้นข้าวจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ครับนี่ก็เป็นสภาพหลังจากฉีดมาแล้วนะครับ น่าจะสิบกว่าวันนะครับ ก็มาดูสภาพข้าวหลังฉีดพ่นนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่า สภาพนี่ก็ ไม่เหลืองนะครับ ก็พอดูได้นะครับ ก็ไม่ถึงกับเหลืองนะครับ อันนี้เป็น ข้าวหวาน ผงนะครับ ไม่ใช่หวานต้มนะครับ นี่ยังยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ก็พามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ฝั่งทางนี้นี่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ฉีด พ่นผงดำนะครับกับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ทุ่งเศรษฐีนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ก็ เท่าที่ดูกับสายตานี่ก็สูสีกันนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ นี่ก็เริ่มจะเหลืองๆแล้วนะครับ เริ่มจะเขียวอ่อนแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้นี่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ มันก็ขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ก็ใครที่ อยากจะลอง ฉีดพ่นก็ลองดูได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ถ้าจะให้เขียวเลยทีเดียวเหมือนปุ๋ยเคมีนี่ก็คง เป็นไปได้ยากนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอสวัสดีครับผม